บัดนี้ มา กราบแล้ว ความหวัง
ตังเรียนมาอยู่
สม
ไม่ได้ปกมา
จะขอทนไป บ่ยัง จะอยู่อีสาน เป็นนาน ยาว
เข้าบ้านไหม
สดใสทุกสิ่ง ไม่ต้อง ได้เขา ยามหนาวเราได้คิด ได้พึ่ง ดิบ ทั่วปัต นาที โอ้แม่ธรณี พระคุณแม่นี้ สุดจะละไม ขอบพระคุณนะคะที่แฟนทำบุญนะแม่เนาะ
เอาเด้
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
อกล้วยกล้วยกล้วยอุดมสมบูรณ์กล้วยเงินกล้วยทองกล้วยทรัพย์กล้วยมั่งกล้วยมีเด้
ทุกคนเลยนะใคร ไม่ต้องกลัวเลยเตรียมควักตังค์รอได้เลย
อ อ่าคนไหนได้กิน
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
คนไหนได้กินกล้วยคนนั้นจะรวยจะรวยวันนี้รวยแท้ๆเด้
สวยเหมือนคนโคราชไหมแม่
อ เอาเลยเอาเลยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณจ้ายายนะคะ
เอาเด้อใครอยากได้เด้อมาเด้อเด้อ
จ้า
อืมใครได้กินกล้วยรวยรวยรวยวันนี้รวยรวยรวย
โอ้แม
กินจะตั้งแต่เช้า
่พระไทยก็เชยชอยพัดมนุษย์หรือสัตว์ได้พึ่งพา
ไปกินเวลาหิว
ศัย ยามร้อนแม่ปัดแม่
เทกระตาดเลย โอ้มันหลายอโปดเลยนั่น
เป็นดวงไม้ใจ ยิ่งใหญ่
อะไรอีกแหละ
จริงๆโอ้แม่เป็นที่อาศัย แต่ว่าเมืองไทยเราสุขใจ นะเต็มที่ ชาติศาสนายังมีแม่ราชินี แผ่บารมี เป็นแม่มิ่งเมือง ลูกทุกที่ไหนแม่ก็ไป นะที่นั่นลำบากบุกบันดนดัน
อาจจะไปอยู่บ้านก็ไปเลย
กระดี แต่แม่มนุษย์สูงสุดยกขนาสูงกว่าแผ่นฟ้าใหญ่กว่าภูเขา สุดลาตาแลก็ไม่เท่าแม่ ของเราแม่บังเกิดเกล้า ให้เราเกิดกาย แม่รักลูกแท้ตั้งแต่แม่อุ้มท้องประคับประคองคอยย่องคอยยาย แม่รักษาตัวเพราะกลัวลูกแม่ตายไม่ว่าลูกหญิงหรือชายและแม่ก็หมายชมเชย ทุกคน รักคุณแม่ สูงล้น ลูกลูกอยากเป็นคน ลืมคุณ เพื่อนมาถึงก็เดินมาหามัสยิดได้เลยนะแม่นะ
ได้เห็นแต่ทางหลังเนาะ
ใจ มองฟ้า จะลาเดียวดิน เจ้าอยู่พรหมดิน ใน
อาชูชกมาแล้วส่งเสียงเจยแจ้วแววก่อกังวาน
ทิ้งนอนนอนนอนทิ้งนอนนอนนอน
นอนนอนนอนทิ้งนอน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 ทำบุญทำทานเถิดท่านเจ้าขาก็นึกว่าเมตตาแล้วก็สงสาร
ทิ้งนอนนอนนอนทิ้งนอนนอน
สาธุจ้านี่เป็นตัวอย่างที่ดีนะใครจะทำตามไม่ว่ากัน
เพื่อนเยอะวันนี้หัวขาวๆเหมือนกันดีจัดเลยเนาะ
อะไร
ว่าเพื่อนเยอะหัวสีขาวๆเหมือนกันหมดเลยนะ
ใกล้สงกรานต์แล้วก็ทำไฮไลท์
ผมงอก เฮ้ยเฮ้ย
สาธุ
เฮ้ย ชับชับชับ
ที่นี่มะม่วงเขาไม่ค่อยสุกนะมีแต่สีเขียว
เดี๋ยวไม่เป็นไรกันหมดเลย แล้วขึ้นมาเอาแบงค์ร้อยกับหลวงพี่นายกอีกสักแบงค์หนึ่ง
ขาดไหมล่ะ
ขาดดีๆก็ไม่ใช้มาขาดแล้วก็
ทิ้งนอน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 ทำบุญทำทานเถิดท่านเจ้าขาก็นึกว่าเมตตาแล้วก็สงสาร
เอาทิ้งนอนนอนนอนทิ้ นอนนอนนอน
ใจเย็นนะไม่ต้องกลัวได้เดินทั่วถึงหมด ถ้าใครทำบุญกันไม่เกี่ยงงอนเดี๋ยว
อนุโมทนาบุญครับผมอนุโมทนาบุญด้วยกับน้องปู่ย่าตายายที่ได้สละเวลาสละเงินทองสละของใช้สละสิ่งละอันพันละน้อยเพื่อที่จะยังประโยชน์ให้วัดของเราได้สมบูรณ์แบบ มีศาลาการ